สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟเองนะคะ ก็วันนี้ค่ะเดี๋ยวอีฟจะมาเมาท์มอยนะคะ เกี่ยวกับโฟมล้างหน้าตัวใหม่ของ Hada Labo ให้ได้ฟังกันนะ ก็คือสองตัวนี้เลยค่ะนี่จริงๆแล้วก็หน้าตาคล้ายๆเดิมนะคะ แต่ว่าเขาเป็นสูตรใหม่ทั้ง2สูตรเลย ออกใหม่มาเนี่ยมันก็ต้องดีกว่าเดิมถูกไหมคะอันนี้เนี่ยเขาเน้นเลยนะคะว่าเป็นโฟมบำรุงค่ะก็คือเป็นโฟมล้างหน้าแล้วก็ช่วยบำรุงผิวได้ด้วยสำหรับอันนี้นะคะที่เป็นแถบสีม่วงค่ะ ก็จะเป็นสูตร Smooth and Moisturizing Face Wash นะคะ กับอันนี้ค่ะเป็นแถบสีชมพูนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตร Smooth and Brightening Face Wash ค่ะคือนี้ลองใช้แล้วพูดเลยว่าชอบมากปลื้มปิ่มมากเพิ่งจะ favorite ไปเองนะคะ คือเนื้อสูตรใหม่อะมันจะมีความเข้มข้นหนุบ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 นะ ก็จะช่วยล้างทำความสะอาดผิวนะคะ ไม่ทำให้ผิวแห้งตึง แล้วก็มันจะช่วยบำรุงไปด้วยนะคะ เขาบอกว่าจะช่วยทำให้ผิวของเราแบบมีความเนียนนุ่มในทุกๆ ครั้งที่เราใช้เลย แล้วก็ทั้งสองสูตรนี้นะคะมี super hyaluronic acid ค่ะ ก็คือด้วยความซูเปอร์นะมันก็จะเข้มข้นขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นในผิวได้ถึง 2 เท่าเลย อย่างสูตรแรกเนี่ย Smooth and Moisturizing Face Wash ค่ะ ก็คือทำให้ผิวเรียบเนียนนั่นเอง เรียบเนียนแล้วก็ชุ่มชื่น ก็คือตัวนี้มีสารสกัดจากดอกคลารี่ค่ะ ที่ช่วยให้ความชุ่มชื่นแก่ผิวตลอด 24 ชั่วโมงเลยทีเดียว ยาวนานมากไปอีกแต่เนี่ยคือพิเศษมากๆเลยเพราะว่าเขาจะมีเม็ด jojoba bead นะคะมันก็จะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ เอาไว้ช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราเวลาที่เราแบบล้างหน้าถูวนอะไรอย่างเงี้ยคือมันช่วยทำให้ผิวเราแบบสะอาดและแบบหน้านุ่มมากจริงๆหน้านุ่มๆเลยอะทุกคนแล้วก็สามารถใช้ได้ทุกวันนะคะ ไม่บาดหน้าด้วย แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่อยากสครับผิวบ่อยๆอะไรเงี้ยกลัวแบบรบกวนผิวอะไรอย่างงี้นะคะ ก็สามารถใช้เป็นสูตรนี้ได้นะคะ จะเป็นสูตร Smooth and Brightening Face Wash ค่ะก็แน่นอนว่าทำให้ผิวเรียบเนียนค่ะ แล้วก็กระจ่างใสแบบปิ๊งปังปิ๊งปังเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นแดงนะคะ ก็ช่วยแบบต่อต้านอนุมูลอิสระทำให้ผิวกระจ่างใสอะไรทำนองนั้นค่ะก็คือทั้งสองตัวเนี้ยล้างแล้วแบบผิวไม่มีความแห้งตึงใดๆเกิดขึ้นเลยรู้สึกว่าหน้านุ่มไม่แห้งตึงดีนะคะ แล้วก็เหมาะกับผิวแพ้ง่ายด้วย เพราะว่าเขาไม่มีน้ำหอมไม่มีสี ไม่มีพาราเบนนะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มี mineral oil ค่ะ อย่างอีเบงอ่ะอิวชอบใช้สูตร Smooth and Moisturizing นะคะ เพราะว่าเขามีแบบ jojoba bead มาด้วย บางทีเราไม่มีเวลาที่จะมามาสก์หน้ามาดูดสิวเซียนขัดสิวเซียนอะไรทุกวันเนี้ยค่ะ ก็คือใช้ตัวนี้ในการขัดนะคะ แล้วก็ล้างหน้าขัดสิวเซียนไปด้วยเลยทีเดียวนะคะ ก็จะถูให้เกิดฟองนุ่มๆมาก่อนนิดนึงนะคะ แล้วก็ถูเบาที่จมูกข้างแก้มนะคะ นอกจากผิวจะสะอาดนุ่มแล้วนะคะ ก็ช่วยทำให้ผิวเรียบเนียนขึ้นด้วย นี่นะคะล้างน้ำเปล่ามาแล้วค่ะ จะบอกเลยว่าหน้านุ่มมากมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่แตกต่างจากตัวอื่นๆที่เคยใช้มาเนี่ยก็คือผิวหน้าเรียบเนียนขึ้นนะคือเนี้ยเวลาที่เราลูบบนผิวไปแล้วเนี่ยคือมันจะรู้สึกได้ชัดเจนมากเลยว่าผิวหน้าของเราอะไม่แห้งตึงนะคะ แล้วก็มีความเนียนมีความเด้งนะ เนื่องจากว่าตัวนี้มันเป็นโฟมบำรุงนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าผิวเราเนี่ยได้รับการบำรุงไปด้วย แล้วก็มีความเรียบเนียนค่ะก็ถ้าใครที่อยากลองโฟมล้างหน้าสูตรใหม่ของ Hada Labo ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ก็ไม่แพงค่ะราคา 175 บาทนะคะ เดี๋ยวอีจะขึ้นสถานที่ซื้อไว้ให้นะคะ เพราะว่าก็หาซื้อง่ายนะมีหลายที่เลยค่ะ ตามนี้เลยนะ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
I walk into my girl through the cloud memories. Unfamiliar place but snug feeling. Piano melodies flow from the LP. Just groove it slowly, no quick.